ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาประชุมที่เกสรอมรินทร์นะคะ ก็จะเป็นประชุมทั้งหมดเกี่ยวกับ Marketing และ Operate นะคะ อยู่ในช่วงของการเซตระบบนะคะ ก็จะแบบยุ่งมากๆเลย เสร็จแล้วเรามาเดินมากินข้าวใกล้ๆนะคะ พอดีเห็น food court ตรงนี้ก็เลยแบบกินเย็นตาโฟช่วงนี้แบบ diet ก็เลยเลือกกินเป็นวุ้นเส้น วันนี้เราก็มีเข้าร้านต่อยาวๆทั้งวันนะคะ
ช่วงนี้เราออกแดดบ่อยมาก แต่ผิวก็ยังไม่คล้ำไม่หมองเพราะเราทานกลูต้าชูที่จะช่วยฟื้นฟูผิวจากการอักเสบของแสงแดดภายใน และทากันแดดปกป้องผิวจากภายนอกควบคู่กันได้เลยค่ะทำให้เราไม่กังวลเรื่องผิวจากการออกแดดเลยกลูต้าชูเป็นวิตามินกันแดดที่เราแบบชอบมากๆแล้วแบบอร่อยมากทุกคนพกพาง่ายสะดวกคือเราพกไปทุกที่ แนะนำให้ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ผิวเราแบบดีมากๆ แล้วก็ไม่หมองไม่คล้ำด้วย
เราก็รีบกลับมานะคะแบบตอนแรกเข้าใจว่าแบบฟิตเนสมันปิดสามทุ่มก็มาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าโอเคมันปิดสี่ทุ่มช่วงนี้ต้องฟิตมากๆเพราะว่าแบบกินเยอะมากทุกคนเสร็จนะคะเราก็เปลี่ยนชุดนะคะแล้วเรามีไป hang out กับเพื่อนข้างนอกแต่ก่อนไปเราอยากมา present กูต้าชูมากๆค่ะเป็นวิตามินกันแดดแบบเคี้ยวง่ายผิวใสนะคะเราชอบมากๆตอนกินไปคือแบบมันอร่อยมากคือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวไม่หมองแดดนะคะผิวดูใสมากเราถ่าย vlog นะคะคือผิวมันดูเนียนแล้วก็ดูใสมากๆเราเป็นคนที่นั่งวินเยอะมากนะคะแล้วก็คือไม่กลัวแดดเลยเพราะว่าเรากินตัวนี้ให้ทานต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะผิวจะดูกระจ่างใสไม่คล้ำง่ายแบบแม้อยู่กลางแดดยังจะบอกนี่คือวิตามินกันแดดแบบเคี้ยวที่แบบอร่อยมากเราจะแนะนำให้ทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนออกแดดนะคะพกทานระหว่างวันได้แบบพกง่ายมากๆจริงๆเขามีส่วนผสมหลักๆคือแอลกลูตาไทโอนนะคะวิตามินซีคามูคามูนะคะจะช่วยแบบสร้างเม็ดสีเมลาโทนินนะคะแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนการทำงานของกลูต้านะคะมันดีมากทุกคนกินก่อนออกแดดนะคะจะทำให้เราผิวไม่หมองคล้ำเดี๋ยวเราไปเที่ยวแล้ว bye.